สวัสดียามเย็นค่ะ น้องๆแม่ก็จะพาออกมาเดินเล่นนะคะ มาแล้วค่ะ ไม่ได้ลงคลิปพาออกมาเดินเล่นได้ดูหน้านะคะ แม่ก็พามาดูอะไร นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกอะไรคะ ที่ห้อยตรงเต็งอยู่ที่รั้วนะคะ อันนี้ภาษากลางแม่กินไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกอะไรเนาะนี่ค่ะ แต่ถ้าถ้าสุกกินได้นะคะ นี่ค่ะ ลูกสุกจะเป็นจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะน้องๆ อันนี้สุกแล้วนะคะเขาเรียกอะไรค่ะเขาเรียกอะไรเอ่ยนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ถ้าสุกแล้วคล้ายๆอะไรเออ <laughs> นี่ค่ะ ก็อร่อยดีเนาะเปรี้ยวๆค่ะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรไม่ขึ้นไม่รู้ค่ะ โอ้สุกเต็มต้นเลยค่ะดูค่ะนี่ค่ะ ขึ้นเต็มรั้วนะคะแต่แต่เด็กแถวๆนี้กินไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ทุ่งนาค่ะ อยู่ข้างทุ่งนานะคะ ผักป่าขึ้นเต็มเลยค่ะขึ้นอยู่ที่รั้วค่ะ นี่ค่ะตำลึงก็เยอะนะคะตำลึงค่ะ เห็นไหมคะตำลึง แต่คนที่นี่ก็ไม่กินกันค่ะเขาไม่กินกันเนาะมันกินไม่เป็นหรือเปล่าแม่กินก็ไม่รู้เนาะขนาดแม่กินเนี่ยก็ยังไม่กินเลยค่ะ เพราะว่าบรรพบุรุษเราไม่ไม่กินนะไม่กินก็เลยกินไม่เป็นเนาะถ้าใครที่กินผักป่าเป็นก็ดีเนาะจะได้มีผักกินเยอะๆค่ะเนี่ยลูกอะไรไม่รู้เนาะขึ้นเต็มรั้วเลยค่ะค่ะลูกสุกก็มีนะนะคะ นี่ค่ะ สุกก็มีค่ะปะปนกันค่ะตำลึงเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ค่ะ เพื่อนๆผลไม้ที่ว่าขึ้นตามธรรมชาติเนาะไม่ต้องรดน้ำก็ขึ้นค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมเติบโตสวยงามมากค่ะนี่ค่ะเด็กแถวๆนี้กินไม่เป็นเนาะถ้ากินเป็นก็หมดแล้วค่ะ แต่อันนี้แม่กินกินเป็นนะคะ ตอนเด็กๆเมื่อก่อน ก็เคยเก็บกินอยู่ค่ะ มันมันเปรี้ยวเปรี้ยวหอมหอมหอมมากแต่ว่าก็หอมนะคะ อันนี้ค่ะ เมื่อกี้แม่กินทำแตกนะคะ ลูกลูกเขาอ่ะเขาจะจะหอมมากเลยค่ะ ใครรู้ว่าเรียกอะไร เอ่อคอมเมนต์มาให้พี่กินดูด้วยนะคะ เมื่อก่อนเอ่อในสระนี้จะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวนี้มันมันไม่เยอะแล้วเนาะผักบุ้งไม่ค่อยมีแล้วค่ะ มันมี มันมีแต่ผักอย่างอื่นนะคะนี่ค่ะ อันนี้แม่ปิ้นเคยเห็นนะคะ ผักนี้เขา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 เก็บมาขายอยู่นะคะ เขาบอกว่ากินได้แต่แต่แม่ปิ้นก็ไม่ไม่เคยกินเนาะ นี่ค่ะนี่ถ้าคนที่ว่าเก็บผักป่ากินอ่ะ ผักเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ถ้าเรากินไม่เป็นแต่เรารู้ว่ากินได้นะคะแต่เราเรากินไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในน้ำค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะแม่กิ้นก็เคยเห็นว่าเขาไปเก็บเก็บเอาไปขายเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ บางทีก็มีรถเทศบาล มาทำความสะอาดอยู่ค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้มาถ้า น่าจะมาใกล้ตรุษจีนมั้ง สระนี่คือ น้ำนะคะน้ำไหลมาจาก เอ่อคูน้ำที่ว่าที่หมู่บ้านจัดสรรเราอยู่นะคะ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย ของป่ากินได้ทั้งนั้นนะคะ <laughs> นี่ค่ะตำลึงเต็มต้นเลย ยอดก็เยอะนะคะ ปะปนกับลูกไอ้นี่ค่ะ เป็นเป็นเหมือนแห่เลยเนาะ มีอะไรนะเห็นไหม เหมือนกับถุงอะไรเลยค่ะ นี่ค่ะลูกตำลึงแต่เขาว่าขมนะคะ ไม่กินไม่เคยกินค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะอู้ลูกเริ่มมากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นตำลึงนะคะฝั่งนี้ นี่ค่ะ เต็มรั้วเลยตำลึง นี่ค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลย ดูสิคะดูสิคะ โอ้ โอ้เครื่องบินค่ะเพราะว่าบ้านแม่กวินเนี่ยอยู่ริมติดทะเลนะคะติดทะเลถ้าเครื่องบินผ่านจะผ่านทางนี้ค่ะ ค่ะเครื่องบิน อาโลสตาร์นะคะรัฐเคดาค่ะ แม่กวินอยู่รัฐเคดานะคะ มีสนามบินอยู่ไม่ไกลบ้านค่ะ โอ้ลูกตำลึงนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตำลึงดอกขาว มียอดด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ฝั่งนี้อ้วนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำลึงมียอดค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ ถ้าใครที่กินเป็นนะโอ้ยเด็ดไปกินนะคะ แต่แม่แม่กินไม่เคยกินเนาะก็เอาไปทำ ทำอะไรไม่รู้อะ นี่ค่ะ ถ้ามอลลี่อยู่ เขาน่าจะเก็บไปกินนะคะ เพราะว่าลูกสะใภ้เขากินเป็นเนาะ นี่ค่ะ ตำลึงเดี๋ยวเขากลับมา แม่แม่จะพาเขามาเก็บนะคะ ถ้าเขากินเป็น มอลลี่ลูกสะใภ้แม่กินนะคะ เขาอาจจะกินเป็นค่ะตำลึง นี่ค่ะ เต็มต้นเลย มอลลี่ติดตามอยู่หรือเปล่าคะติดตามอยู่กลับมาหม่าม่าจะพามาเก็บ ยอดตำลึงจ้า <laughs> หม่าม่าจะพามาเก็บยอดตำลึงค่ะ อันนี้ไม่รู้ลูกอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่กลับมา เรามาดูกันว่าลูกอะไรนี่ค่ะ แม่ผัวกินไม่เป็นเนาะ แต่รู้ว่าลูกนี้มันกินได้ กินได้ค่ะ นี่ค่ะ ยอดตำลึงแม่ผัวไม่เคยกิน แต่ก็เคยได้ยินเขาบอกว่ากินได้ค่ะ โอ้ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะฝั่งนู้นดกเต็มไปหมดเลย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะน้องๆทุกคน บ๊ายบาย